สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้ววันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบท่านเหมือนทุกๆวันนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอสินค้าดีๆ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจสินค้าต้องการสินค้า อย่างเช่นผ้าถุง หรือว่าผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ก็ดูตาม อี พี ได้นะคะ เพราะวรดาก็จะลงชื่อ อี พี ไว้เช่นกันนะคะ ตอนนี้วรดาก็จะนำเสนอสินค้าของเรามี อี พี ทุกอย่างนะคะ สินค้าของเรานะคะ สินค้าของเรามี อี พี นะคะ ตอนนี้ ตอนที่วรดาจะลงอยู่ในที่นี้เป็น อี พี ที่ แปดร้อยสี่หนึ่ง แปดร้อยสี่สอง แปดร้อยสี่สิบสาม นะคะ เป็นคลิปที่ แปดร้อยสี่ แปดร้อยสี่สิบสาม เป็น กระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงผ้าคามแท้แน่นอนของสกลนครนะคะ คามนิ่มด้วยนะคะ อันนี้ไม่สั้นนะคะ ใส่ใส่ลงเลยเข่าเลยนะคะ ตัวนี้ไม่สั้นนะคะ ไม่สั้นเลยเข่าไปนะ เป็นผ้าคามนิ่มของแท้เลยนะคะ ปกติผืนนี้เราต้องขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แต่ช่วงนี้เรายังโปรปีใหม่อยู่นะคะ วรดายกให้พ่อแม่พี่น้องเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ เพิ่งตัดมาวันนี้นะคะ ช่าง ทำงานตั้งแต่ปีใหม่นะคะ หยุดเพิ่งสตาร์ทเอามาส่งได้วันนี้นะคะ เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง เก้าร้อย บาท เป็นผ้านิ่มคามแท้ของสกลนครนะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ซับกาวนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ วรดาจะอธิบายรายละเอียดให้ท่านทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ซับกาวนะคะ เป็นผ้าคามแท้เอวสมอกนะคะ สวยค่ะ ใส่สบายได้งามมากนะคะ เอวสมอกนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ หากท่านต้องการก็แคปมาเลย number หนึ่งนะคะ เก้าร้อย บาท จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ วันนี้แม่แม่ช่างก็เอามาส่งนะคะ ช่างเอามาส่งได้อยู่สามตัวนะคะ เป็น อันนี้เรียกว่าห้าส่วนนะคะ สวยเอวสมอกงามแท้แน่นอนเลยนะคะ ผ้านิ่มค่ะ เปิดผ้าคามแท้เลยนะคะ ผ้าเครือนิ่มนะคะ ตัวนี้เราขายในราคามิตรภาพเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดแคปเลยนะคะ แอดเลยนะคะ number สองนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านต้องการท่านต้องแคปแคปแคป add ไลน์มาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ สีงามมากนะคะ เหลืองขมิ้นสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีครามนะคะ ตัวนี้ก็สวยสวยแท้แน่นอนนะคะ สวยเป็นคามเต็มคามแท้เลยนะคะ นิ่มนะคะ นิ่มนิ่มนิ่มมากเลยนะคะ หอมหอมคามธรรมชาตินะคะ วรดาขายในราคามิตรภาพนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไม่ขายขายเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ รีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วรดานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ผ่านไปแล้ว เราก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อยู่ที่สกลนครก็จะเป็นงานตรุษจีนแล้วก็งาน อ่ากาชาดนะคะ สินค้าก็มีเพียบพร้อมนะคะ พร้อมขายนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวยาวนะคะ ตัวยาวนี่ก็เอวสม็อกเหมือนกันนะคะ เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปกติตัวนี้ขายพันสองพันสามนะคะ ลายเสียบสวยงาม แต่วรดาก็ยังจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ เพียง เก้าร้อย บาทเช่นกัน ท่านอยากได้ห้าส่วนก็ได้ ท่านอยากได้ตัวนี้ก็ได้ วรดาจัดโปรอยากได้ยาวอยากได้สั้นใช้ผ้าเท่ากันนะคะ เก้าร้อย บาท number สี่นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจหรืออยากได้แคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเรามีตรงหน้าปกแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้เลยนะคะ เพียง เก้าร้อย บาทนะคะ จากราคา พันสองร้อย เราไม่ขายขาย เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ตัวนี้จะแต่งเป็นลายนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ เลือกเลยค่ะ
ตัวนี้ผืนเท่าไหร่คะ
อันนั้นสองร้อยจ้ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย สวยค่ะ สวยจากตัวละ หนึ่งพันสามร้อย เราไม่ขาย เราขายเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ พิเศษในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวยแท้แน่นอน ต้องการแคปเลยนะคะ แอดไลน์เลย แล้วมีอยู่นั่นอีกอยู่ผืน เป็นตัวนี้ก็ลายนี้ก็สวยนะคะ สวยงามทุกตัวนะคะ อันนี้จะมีแต่งตีนจกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เขาเรียกว่าตีนจกนะคะ ตัวนี้ ปกติตีนจกนี้มันจะขายไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราก็มาพิเศษให้นะคะ เพื่อคืนกำไรให้ ซี เนี่ย เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พิเศษเลยนะคะ เก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ number หกนะคะ number หกสวยค่ะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ ท่านแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ ช่วงปีใหม่วรดาไม่มีโอกาสเอาขึ้นหลายคลิปนะคะ ขออภัยเพราะว่าอยู่ร้านคนเดียว แล้วก็คนก็อึกทึกทึกทึกนึกนองทั้งกินเหล้าทั้งเสียงเพลงเนาะ แล้วก็อัด YouTube ไม่ได้ ก็เลยมาชดเชยให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พิเศษค่ะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วมาตัวนี้อีกนะคะ มาตัวนี้เราก็สวยเหมือนกันนะคะ สวยจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นลายเอสนะคะ เป็นลายเอสลายพระราชทานนะคะ เอวใส่ได้จาก สามสิบแปด ถึง เออจาก ยี่สิบแปด ถึง สามสิบหก นะคะ ใส่ได้ตัวใหญ่นะคะ วรดาก็โปรให้เหมือนเดิมนะคะ เพียง เก้าร้อย บาท หากท่านต้องการท่านก็ add ไลน์แคปเลยนะคะ สินค้าของเราพร้อมขายแท้แน่นอน สินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายยกขึ้นมาทุกผืนพร้อมขายทุกผืนนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนก็ได้ก่อน ท่านใดเข้ามาทีหลังก็ไม่ทันนะคะหนึ่งเอ้ยเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายผ่านไปแล้วนะคะ ตัวนี้ผ่านไปเลยนะคะ number เจ็ดนะคะ เก้าร้อยบาทจ้า และต่อมาเรามีพีพิเศษสุดก็ช่างแม่กี่โทเอามาส่งเหมือนกันนะคะ เป็นกางเกงนะคะ ตรงนี้ไม่ซับกาวนะคะ เอวใส่ ยี่สิบแปด ได้ถึง สามสิบสาม นะคะ เป็นผ้า ดักแด้ตัดสวยงามมากจากราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้ไม่ซับกาวแต่เรามาโปรนะคะ ช่วงปีใหม่เทศกาลนะคะ เพียงตัวละ เก้าร้อย บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ number แปดกางเกงสวยงามมากนะคะ ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไม่ต้องไปตัดนะคะ สวยใส่สบายขายเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดแคปเลยนะคะ add เลยนะคะ add ไลน์เลย สวยแท้แน่นอนนะคะ เพียง เก้าร้อย บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ เอาไปใส่ใส่สบายสบายนะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ซับกาวนะคะ ท่านต้องจำให้ดีว่าไม่ซับกาวนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบเก้าเหมือนกันนะคะ จากยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าใส่ได้ถึงสามสิบสาม สวยทุกผืนนะคะ เป็นผ้าถุงเลยนะคะ ที่วรดาเอาไปตัดเป็นผ้าสิ้นนะคะ เป็นผ้าสิ้น แต่ผ้าผืนหนึ่งก็หกร้อยแล้วนะคะ หกร้อยเจ็ดร้อยค่าตัดอีกเนาะ วรดาก็ได้แต่ค่าผ้าค่าช่างนะคะ ขายในราคาพิเศษเพียงเก้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดก็แคปเลยนะคะ อันนี้ number เก้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านแคปเลยนะคะ แคปเลย เก้าร้อย บาทเท่านั้นขายพิเศษนะคะ สินค้ามีกิ่งพร้อมขายสวยทุกผืนสวยทุกอันเป็นฟันปลาเลยนะคะ ลายฟันปลาด้านหลังเป็นเอวสมอกนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เอวสมอกนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ และเราก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ไม่อัดกาวเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ สินค้าแต่ละตัวแต่ละผืนสวย วรดาก็จัดโปรให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ในราคามิตรภาพทุกผืนทุกตัวนะคะ เก้าร้อย บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ แอดไลน์แคปเลย สินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะ ขายแท้แน่นอนโอเคนะคะ เก้าร้อย บาทจ้า และเรามาตัวผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นผ้านะคะ เป็นผ้านิ่มนะคะ เป็นผ้านิ่มสีตะกอ แต่ตัวนี้อัดกาวนะคะพ่อแม่พี่น้องอัดกาวเรียบร้อยเอวสม็อกเช่นกันนะคะวรดาตัดมาหลายตัวนะคะ ขายช่วงปีใหม่หมดนะคะ วันนี้เรายังเหลืออยู่ตัวเดียวเราก็โปรให้เลยนะคะ จากตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ วันนี้เราให้พ่อแม่พี่น้องไปเลยนะคะ พิเศษโปรตัวนี้นะคะ เฉพาะตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เราโปรให้เลย สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ โปรให้เลย หนึ่งพันสองร้อย บาท ปกติวรดาขาย พันหก พันห้าร้อย แต่วันนี้เราโปรโปรจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ number สิบนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท หากท่านใดอยากได้ท่านก็แคปนะคะ แคปหน้าจอไปฝากไปต้อนหรือใส่เองก็โอเคทุกผืนนะคะ number สิบ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้เราก็เป็นผ้าสิ้นนะคะ ผ้ากระโปรงหัวรูดและกางเกงหัวรูดเรียกว่าหัวเอวสม็อกนะคะ รูดยางยืดนะคะ ในราคาพิเศษทุกทุกทุกอันทุกทุกผืนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดท่านต้องการก็แคปแคป add ไลน์เลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพทุกผืนนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้ เรานำเสนอให้ท่านมีแต่ราคางามงามๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็ดู อี พี ให้ดีนะคะ ตอนนี้ อี พี ที่แปดร้อยกว่าแล้วนะคะ แล้วที่ดู number ก็ให้เป็น number นะคะ อี พี ก็อยู่ด้านบนนะคะ number ก็คือ number แบบนี้เรียกว่า number นะคะ อี พี อยู่ด้านบนนะคะ แล้วเบอร์โทรก็อยู่ด้านบน หากพ่อแม่พี่น้องต้องการก็โทรเบอร์มาก็ได้หรือ add ไลน์มาเลย เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์ได้เข้ามาเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอบพระคุณพ่อแม่ทุกคนนะคะ ที่เมตตา แล้วก็ซื้อสินค้ากับวรดาผ้าครามนะคะ ช่วงปีใหม่วรดาก็ยังมีของฝากของต้อนนิดๆหน่อยๆตามวรดาที่แถมให้พ่อแม่พี่น้องไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่านค่ะ